ประเทศไทย เกษตรกรเยอะปลูกของอร่อยของมันดีอะ
อืม
ทำไมราคามีแค่เนี้ย
ใช่
คนที่ตัวแทน เกษตรกรที่มีราคาได้คือ cook the chef ส่วนเราต้อง
อืม
train กลุ่มนี้ให้เก่ง เวลาเขาดังแล้วใช่ไหมเขาจะเอาวัตถุดิบไทยไปด้วย
ใช่
ส่วนอันนี้ภาพสิ่งที่ I คิดคือเป็น ecosystem ทั้งอัน
Hello everyone and welcome back on the Chef's Food Tour. สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ร้านอาหารอรนุชนะครับ เป็นร้านอาหารไทยนะครับ และวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ที่เป็นรุ่นพี่นะครับที่มาจากบ้านเดียวกับผมนะครับ เราจะมา talk หรือว่าเล่าเรื่องประสบการณ์ของรุ่นพี่คนนี้นะครับ Let's go. และตอนนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับของรายการวันนี้นะครับเชฟวิลแมนนะครับ
ฮัลโหล
เชฟวิลแมนก็คือเป็นรุ่นพี่ผมนะครับที่เป็นคนสิงคโปร์ด้วยนะครับมามาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วครับ
อืมจริงๆยี่สิบสี่ปีครับ
โหยี่สิบสี่ ปี ตอนนี้เราแค่ หก ปีนะแล้วนี่แบบ ยี่สิบสี่ ก็คือคุณคุณซี ย้ายปีปีเท่าไหร่ครับ
หนึ่งเก้าเก้าเก้า
หนึ่งเก้าโอ้โหหนึ่งเก้าเก้าเก้าผมแค่เก้าขวบเอง
อ่า
ผมเกิด หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
อ่าครับ
แรกๆอ่ะหนึ่งเก้าเก้าเก้าก็ก็คือย้ายมาเพราะเพราะอะไรครับ เพราะมีงานที่นี่
ทำงานมีงานคือโรงโรงแรม
อ๋อที่โรงแรมก็คือมาเป็นเชฟ
ใช่คือ ปกติทำงานที่โรงแรมที่สิงคโปร์อยู่แล้วได้ก็ย้ายส่งผมไปที่
ในโรงแรมที่นี่ ครับ อ่า
Cambodia
ครับ
สองปีนั้นสองปีแล้วก็ย้ายมาที่ประเทศไทยทุกครั้งที่
ฮะ
หมดสัญญาไปแล้วอ่ะคือเจอเจ้าของเนาะเป็นคนไทยเนาะ
ฮะ อืม
ก็ต่อต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆต่อต่อต่อจน
อ๋อ
ก็อยู่นี่หลายปีฮะ
เชฟวิลแมนก็อยู่อยู่ไปเรื่อยๆ
แล้วอยู่ไปเรื่อยๆครับ
ครับ ตอนนี้คนที่รู้จักเชฟวิลแมนก็คือรู้จักเชฟวิลแมนที่เป็นกรรมการ Top Chef Thailand แล้ว Head Chef ของ Hell's Kitchen Thailand แล้วตอนนี้ก็มีเป็น Head Judge ของ Restaurant War แต่อยากรู้ว่าแบบ ยี่สิบสี่ ปีที่เชฟวิลแมนใช้ในเมืองไทย หลายคนอาจจะไม่รู้
ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาประเทศไทยนะครับ คุณพ่อคุณแม่เคยบอกจำแม่นเขาบอกว่าคุณกำลังจะไปประเทศของคนอื่น อย่าลืมหน้าที่ตัวเองคืออะไร เขาบอกว่าหน้าที่ของคุณคือแขกเป็นแขกไปบ้านคนอื่น
อืม
เรื่องของมารยาท เรื่องของหลายๆอย่าง
อืม
ต้องรู้เรื่องนะผมมาวันแรกคือทำงานที่โรงแรมเนาะที่เป็นร้านอาหาร
อืม
ที่เป็นฟิวชั่น
อืม อืม
เป็นเปิดร้านฟิวชั่นน่าจะเป็นแห่งแรกของประเทศไทยด็อกด็อกเชง
ดอกเชง
เอ่อ Raffles Singapore เขามีด็อกเชง
อ๋อ โอเค
คือคือผมก็มามาจาก Raffles
อ่า Raffles Hotel ที่สิงคโปร์เป็นโรงโรงแรมหกดาว
โรงแรม Raffles ใช่ใช่ ผมมาจากเครือนั้นเลยครับ
อืม อยากรู้ว่าแรก ๆ ตอนมา มีแบบ culture shock ไหม
เวลาเข้าไปห้องครัวทำงานนะครับคือคือเขาจะช็อตนิดนึง
เออ เออ
สมัยก่อนนะครับทำงานไม่ไม่รวดเร็วช่วงนั้นนะที่ไอมาใช่ไหมเขาทำงานจะช้าไปนิดๆส่วนผมจะชอบจี้
อืม
ไม่ได้จี้ตัวนิสัยผมคือจี้ลูกค้าเหมือนจี้ผมจะช้านิดๆแต่ว่างานออกมาดี
อืม อืม
นะครับคือเขาเรียกว่า ประดิษฐ์ประดอยอ่ะ
เออ
ค่อยๆทำค่อยๆทำอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือที่สิงคโปร์รู้สึกว่าวัฒนธรรมจะเป็นแบบถ้ามีโอทีถ้ามีอะไรให้ให้ให้ถ้ามีอะไรใจสู้นะแต่คนไทยบางทีไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับเงิน
เออ
ผมคิดว่าเวลาทำงานกับ กุ๊กไทยเนาะ
อืม
เขาสบายใจแล้วเมื่อไหร่ เขาสู้ตาย
อ่า
ไม่ได้พูดถึงเงิน
ใช่แต่ไม่ได้พูดถึงเงิน
เวลาเขาใจรักเขาชอบเขาชอบ
อ่า
ชอบเมื่อไหร่แล้วเสร็จปุ๊บเขาทุ่มเท
ค่ะ
แล้วเวลาเราพูดอะไรก็แล้วแต่เขาฟัง
อืม
นะครับผมคิดว่าเป็นเป็นอะไรที่มันดีนะ
ประเทศไทยตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าเก้าถึงวันนี้น่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะนะครับ
โอ้โหเยอะมากเปลี่ยนไปเยอะมาก
ฮะ ครับ
ส่วนแรกคือเรื่องของร้านอาหาร
ฮะ
จะหลากหลายกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเมื่อก่อนคือ ประเทศไทยเนาะ food service ตามเทรนด์ของต่างประเทศ
อืม อืม
ปัจจุบันคือต่างประเทศตามเทรนด์ของประเทศไทย
อ่า
ส่วนเป็นผู้นำ
ฮะ
บาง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 เทรนด์บางคอนเซ็ปต์อีกด้านหนึ่งของคนสมัยก่อนคือไม่มีใครสนใจเรื่องเรื่องเรื่องเชฟสมัยก่อนคือ
อ่า อืม
cook คือ cook อะไม่มีราคาไม่มีราคาเลยอะแต่ปัจจุบันเป็นแรงงานแต่ปัจจุบันนี่ไม่ไม่ใช่ปัจจุบันคือเป็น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 ศิลปะ
อ่า แค่แค่เป็นแรงงานอะไรประมาณนั้น artist เออ
artist พูดง่ายๆภาษาง่ายๆคือค่าตัวมันสูงขึ้น
อืม
มีคนให้เกียรติมากขึ้น
อืม ใช้กี่ปีที่จะเรียนแบบพูดภาษาไทยได้
หกเดือน
หกเดือน
ทีมงานอยู่ห้องครัวก็ใช้ภาษาอังกฤษมาว่าเขาใช่ไหม
อืม
ทำไมอยู่ช้าจังอะไรเงี้ยเขาหัวเราะเราอ่ะเขาหัวเราะเขาเขาไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋อ
เออจนเรารู้สึกว่าไม่ได้ว่ะเราก็ต้องให้เขารู้ว่า
ต้องใช้ภาษาไทย
ก็หน้าดุ
เออ
แต่ว่าพูดภาษาอังกฤษด่า
เออ
ว่า
ไม่เจ็บ
คนไทยไม่เจ็บ
เขาไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เขาเขาหัวเราะผมก็พยายามไปเรียนรู้ภาษาไทยที่
ตัวเอง
ด่าเนาะ
เออ
เดี๋ยวนะใครสอนเชฟด่า
ก็ผมไปห้องครัวเราจะมีคนที่ด่าเก่งๆที่เป็นพนักงาน
อ๋อ แล้วก็คือให้เขาสอนด่า
เออเขาสอนเราเออ
ช่วยสอนด่าหน่อย
เออช่วยด่าหน่อย
ไม่ไปแล้ว
เขาก็สอนเขาเต็มที่เลยเขาบอกเต็มที่เลยครับยังไงนี่นี่นี่ผมก็พยายามเรียนเรียนรู้เรียนรู้แล้วผมก็ใช้เริ่มเริ่มเริ่มไม่ใช่ด่าหรอกคือว่า หนักนิดนึงอีกด้านหนึ่งเวลาเราเราดูละครเขาจะมี ด่ากันเนาะที่ละคร
เออ
ผมจะเอ๊ะเขาพูดอะไรทำไมเขาด่า
เออ ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้อาจจะ
ผมก็เรียนเรียนเรียนรู้จากพวกนี้แหละ
อาจจะจำอาจจะจำ
ละคร
จำแล้วมาถาม เมื่อคืนผมดูละครเขาด่าคำนี้แปลว่าอะไร
ใช่ เราไม่รู้ความหมายแต่เราเห็น expression อ่ะเราเห็น
ว่าคนตกใจ
หน้าตาของคนนั้นอ่ะมันด่ามัน
เออ
ตกใจ
โมโหอีกคนหนึ่งมันโดนโดนด่าอย่างนี้
อ่า ดูเจ็บปวด
เออเราเราก็รู้ว่าอันนี้เป็นคำด่า
ใช่ อยู่ในห้องครัวจะดุ ใช้เวลาห้องครัวนะเกี่ยวกับอาหารจะดุมากแต่เวลาออกจากห้องครัวแล้วไม่เกี่ยวกับอาหารผมก็เป็นคนคนหนึ่งธรรมดาคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ด่ามันไม่ใช่คนบ้าเนาะไม่ใช่หมาบ้าเนาะคนเราอะมาด่าไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่ไม่ดีนะครับ
อืม อืม
จริงๆผมคิดว่าคนคนหนึ่งนะครับอย่าตัดสินใจ เขาว่าดีไม่ดีจากปากเขา
อืม
ไปตัดสินว่าสิ่งที่เขาทำ อดีตกี่ปี
อืม
ที่ที่นั้นเขาทำดีไหม
บางคนที่ด่าเยอะอาจจะแบบนิสัยดีก็ได้ เพราะว่าเขาพูดออกมาเขาก็ระบายแล้วก็คือจบแล้วแต่คนที่เก็บอยู่ในใจอันนั้นอ่ะอันนั้นน่ากลัว
น่ากลัวนะ
เฮ้ยโอเคอาหารมาแล้วก็คือตอนนี้เรามีอันนี้เชฟเชฟวิลแมนชอบน้ำพริกไหมครับ
กินได้หมดแหละครับ
กินได้หมดใช่ไหม ถ้าเป็นอาหารไทยอ่ะจานอาหารไทยเชฟวิลแมนชอบประเภทไหนมากที่สุด
อาหารใต้
อาหารใต้เหรอโอ้จริงเหรอ
อุ้ยจริงเหรอ แกงเหลืองเนี้ยเหรอ
ก็เป็นแบบ
คั่วกลิ้งชอบมากกับอะไรนะแกงป่า
อ๋อ
ก็คือร้านนี้ทำไมเลือกร้านนี้เพราะว่าเป็นแบบ มันมีความรู้สึกที่เป็นบ้านผมก็คือมันแบบ comfort zone ที่แบบปกติเราทำกันที่สุขุมวิทสามสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่
เออเราก็จะมาแวะมาที่นี่ทานข้าวก็วันนี้อยากแชร์ร้านนี้กับเชฟวิลแมน
ถ้าถามถึงจากแบบการเป็นเชฟโรงแรมเลยอะ
อืม
ทำไมจังหวะไหนเชฟถึงได้ก้าวเข้ามาสู่วงการทีวีอะ
ชีวิตผมอยู่ที่ประเทศไทยน่าจะเป็นสองสองช่วงช่วงแรกคือสิบสองปีที่โรงแรมสร้างอาชีพหาเงิน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ดูแลครอบครัวเสร็จแล้วเราก็ออกจากโรงแรม
อืม
จะทำอะไรสัก เขาเรียกว่า ดีกับสังคมหน่อยหนึ่งก็ออกมาทำมาองค์กร ส่งเด็กไปแข่งต่างประเทศเชฟไทยเนาะกุ๊กไทยเนาะ
อืม
มันเก่งนะไม่ค่อยเห็นเขาไปเวทีไหนเลยไม่รู้ไม่มีโอกาสหรือไม่เขาไม่รู้คือผมจำได้ก่อนผมไปส่งทีมแรกไปแข่งต่างประเทศ เราแข่งในไทยก่อนมีต่างชาติมาแข่ง
อืม
ผมก็พาทีมไทย
อืม
ไปแข่ง ได้เหรียญทองมั้งกลับมาเขาจะส่งเด็กไทยไปแข่งต่างประเทศ
อืม
แต่หลังจากเด็กไทยชนะไปแล้ว งานมีปัญหางบมีปัญหาส่งเด็กไทยไม่ได้
อืม
เด็กไทยสี่คนนี้ก็ ร้องส่งร้องไห้ ว่า
มัน
ชนะไปแล้ว
อ่าแต่ไป
ทำไมไปได้แต่ไม่เกี่ยวกับผมเลยนะผมแค่เป็นคนแข่งหนึ่งคนหนึ่ง ผมจำได้แม่นเลยเก่งก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่งานอยู่ดีๆมีคนเดินเข้ามาเอ้เด็กไทยร้องไห้ไปแข่งไม่ได้อะยูส่งไปดิบอกไม่เกี่ยวกับผมนะไม่เกี่ยวกับผม ใช่ไหม ยูส่งเด็กยูชอบแข่งไม่ใช่หรอก็โยนโยนให้ผมเลยไม่มีเงินไม่มีอะไรทั้งสิ้นคือคือความมีความสามารถเนาะ แต่ไปไม่ได้แล้วตัดสินใจ ปีสองศูนย์หนึ่งศูนย์มั้ง
อืม
ส่งชุดนี้ฝึกเขาอะส่งเขาไปประเทศเอ่อ ยู เอ อี ดูไบเลย ไปแข่งในครั้งแรกให้เพื่อนช่วยนะให้คนไทยช่วยนะคนละไม้คนละมือกันอย่างเงี้ยก็เอางบมาส่งเขาไปแข่ง
อืม
ทำไมถึงแบบต้องรู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมาช่วยเด็ก
สงสารเด็ก
คือจริงๆที่บอกว่าเชฟไม่ได้เกี่ยวนะแต่ในความรู้สึก
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
แต่ในความรู้สึกเราคือเด็กมันทำได้เด็กไปได้
อาชีพเดียวกัน
เชฟมีชื่อไทยไหมคะ
อืม
มีมีมีตั้ง
อ๋อ
นี่
ชื่อให้
ไอเดียเราอยากรู้อยากมีไหมอยาก
เอออยากรู้เพราะว่าทุกคนคนไทยก็ตั้งชื่อให้เราทั้งหมดแหละ
อ่ะคุณเปิดก่อนคุณชื่ออะไรคุณไทย
นภพล
นี่ ยิ้มเชฟยิ้ม ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อโคตรสุดหล่อ
เฮ้ย เอาจริงดิ
อันนี้อันนี้อันนี้คนตั้งให้หรือว่าเชฟเป็นคนตั้งเองครับ
เออตั้งอย่างเงี้ย
<laughs> ตั้งเอง
เราตั้งองค์กรขึ้นมาชื่อ Thailand Culinary Academy
ค่ะ
อืม
เสร็จพวกเราก็ส่งเด็กไปแข่งนะครับปีแรกปีสองพันสิบวันนี้ปีสองพันยี่สิบสี่เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณสิบสี่ปีเนาะเรายังไม่ได้หยุดนะยังส่งอยู่นะ
อืม
ส่งไปแล้วเจ็ดร้อยชีวิต
เจ็ดร้อยชีวิต
เจ็ดร้อยชีวิตอืม
ส่งออกไปแล้วสมมตินับเป็นเก้าอี้นั่งที่ส่งไปต่างประเทศแข่งขันน่ะ
อืม
สองพันแปดร้อยกว่าที่นั่งว่าบางคนไปหลายครั้งแปดสิบเที่ยว สิบเก้าประเทศรางวัลที่ได้มาจากประเทศไทยก็ หนึ่งพันห้าร้อย กว่ารางวัล Trade Trophy แชมป์นะหนึ่งร้อยสามสิบกว่าถ้วยแต่ว่าผมผมจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยโชว์ไม่ค่อยโชว์ให้ใครดูก็ผมคิดว่าเราทำไม่ใช่เพื่อ
อืม อืม
เพื่อชื่อเสียง
อืม
เราทำเพื่ออีกด้านหนึ่งคือผมก็ได้จากประเทศไทยเยอะเนาะ
อืม
คือทำงานได้เงินเลี้ยงครอบครัวก็อย่าอย่าเขาเรียกว่าทำเพื่อสังคมนิดนึง
อืม
โดยที่ทำอย่างอื่นไม่เป็น สอนเด็กเป็นเด็กทุกคนไปแข่งผมกล้าพูดเลยไม่ไม่เสียสักบาทนั้นก็ไปแข่งต่างประเทศนั้นกลับมาแล้วไม่มีเซ็นสัญญานะ
อืม อืม
ก็แล้วแต่เขา
ไม่ต้องไม่ต้องอยู่กับ
อันนี้
ไม่มา
เราด้วย
อันนี้อันนี้พูดถึงอะไรเซ็นสัญญา
อันนี้ปล่อยอันนี้ปล่อยเลย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อยู่ไม่นานแล้วเราอะ
มัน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 คล้ายๆว่าเป็น social and social activity อ่ะ
อ่า social enterprise
คือไม่ enterprise มัน ไม่ใช่มันไม่ใช่ธุรกิจจ้าธุรกิจจ้าก็ต้องเซ็นแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ธุรกิจนั้นผมจะไม่ได้ผูกมัดกับเด็กที่เราส่ง
social enterprise ใช่ใช่ใช่เข้าใจ ใช่
ผมจริงๆมองมองภาพใหญ่มาก หลายๆคนดูคลิปนี้อาจจะด่าผมว่าโอเวอร์จริงๆผมมองเป็นอย่างนี้ ประเทศไทย เกษตรกรเยอะปลูกของอร่อยปลูกอะไรก็ได้ แต่ว่ามีราคา ไม่มีราคาเลยของมันดีอะ
อืม
ทำไมราคามีแค่เนี้ย
ใช่
ในอีกด้านหนึ่งผมก็เห็นคนที่ตัวแทน เกษตรกรที่มีราคาได้คือ cook the chef แต่กลุ่มเนี้ยยังไม่เก่งพอ
อืม อืม
ส่วนเราต้อง train กลุ่มนี้ให้เก่ง เวลาเขาดังแล้วใช่ไหมเขาจะเอาวัตถุดิบไทยไปด้วย
ใช่
ว้าว
ส่วนอันนี้ภาพสิ่งที่ไอคิดคือเป็น ecosystem ทั้งอัน คือผมอยากให้ ให้คนที่ทานอาหารที่ประเทศไทย
อืม
ค่ะ
ปรับความคิดนิดนึงอาหารไทยอย่างเงี้ยที่เห็นอยู่นะ
ค่ะ
สมมติเปรียบเทียบกับ เบอร์เกอร์เป็น processed food ไม่ใช่ไม่อร่อยนะก็กินผมก็กินบางครั้งทำไมราคาอันนี้จะแพงกว่าอันนี้จริงๆอันนี้ต้องแพงกว่าอันนี้ดิ because อันนี้สด
อืม อืม
ใช่
อะไรว่า fresh food
ใช่
fresh food ใช้ฝีมือ ใช้เอ่อ ingredient
อืม
ที่ที่สดที่ดีมาทำ
อืม
ทำไมเราต้องดูถูกว่าอาหารที่ของสดทำไมเราให้เกียรติของที่มัน process ไปแล้ว
อาหารญี่ปุ่นเริ่มดังใช่ไหมโอมากาเสะอะไรเงี้ยปลาญี่ปุ่นก็เลยแบบราคาพุ่ง
อืม อืม ใช
วากิวญี่ปุ่น
่
ใช่ครับ
พวก เอ สาม ถึง เอ ห้า อะไรเงี้ยแบบ
ยกแพง
แพงมากแล้วขายทั่วโลกด้วยเพราะทุกทุกทุกคนเชฟทุกคนอยากใช้ซึ่ง
ใช่
ทำไมของ ไทยอ่ะมันมันมันไม่ได้เพราะว่าทุกคนเห็นว่าเป็นแบบอาหารบ้านๆอาหารพื้นฐานก็คือแบบขายหกสิบบาทแปดสิบบาทอย่างนี้ไม่มีไฟไดของไทยแต่ตอนนี้เริ่มมีแล้ว เชฟวิลแมนรู้สึกอะไรไปกับอาหารวันนี้ ชอบอันไหนมากที่สุด
ต่อ
ทำไมเขากินอาหารเผ็ดได้
จริง ๆ คนสิงคโปร์กินอาหารเผ็ดได้แค่ I กินไม่ได้
อยู่เป็นไทย
อืม I เป็นคนสิงคโปร์ที่เป็นแบบเด็ก baby
ต้นรุ่นรุ่นเก่าๆมันผมอ่ะกินได้
อืม
รุ่นใหม่ๆเงี้ยมันไม่เป็น
เชฟวิลแมนต้องลองอันนี้ด้วย ต้มเนื้อเค็มต้มกะทิอืม
กินแล้ว อืม
อร่อย
อร่อยนะ
วันนี้ที่เราร้านอาหารที่เรากินใช่ไหมก็จะเป็นร้านอาหารไทย
ครับ
ที่เรารู้สึกว่านะยกระดับ ก็คือไม่ได้เป็นร้านอาหารไทยที่แบบทั่วไปที่ขายแค่ราคาหมายถึงขาย volume เพราะราคาถูก
เวลาอยู่จ่ายทำไมต้องดูว่าอาหารที่อยู่จ่ายคืออะไรเช่นจานนี้นะแพงนะผมยอมจ่าย
อืม
แล้วก็เรารู้เห็นกุ้งเห็นสตอเห็นเห็นทุกอย่างสดหมดเลยแต่ย่อยได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
แล้วอย่างเชฟเนี่ยเข้าวงการทีวีแล้วเชฟสนุกไหมคะ
แรกๆก็แอนตี้
อืม
นิดนึง
แรกๆไม่ชอบ
ไม่ชอบเพราะว่ามันทีวีที่ถ่ายทอดออกมามันไม่จริง
อืม
มันมีจัดฉากแรกๆก็พยายามมองกล้องเนาะแต่สุดท้ายอารมณ์พาไปจนลืมกล้องก็แรกๆก็พยายามบอกเราว่าห้ามโมโหอารมณ์มันพาเราไป
อืม
ขึ้น
คืออารมณ์อ่ะพาเราไปเหมือนจริงเลย
อืม
จริงเลย
โดยที่เราลืมกล้องไปเลย
แล้วสุดท้ายที่เห็นในทีวีนั่นก็คือจริง
เก้าสิบเก้า
เรายังจำได้ตอนแข่ง Top Chef อะ
เออ
อี พี แรกที่เราไปเกาะ เรายังจำได้ชัดเลยเชฟวิลแมนแบบด่าเราอย่างหนึ่ง เราแบบช็อกมากก็คือแบบด่าอะไรนะ
จะเชฟจำได้ไหมด่าเราจำได้ไหม
ปลาไม่ เชฟจำได้ไหมเชฟน่าจะจำไม่ได้หรอก
มีปลาชื่ออะไรพูดไม่ถูกพูดไม่ชัดรู้จักปลาย่ำสวัสดไหม
ไม่เคยได้ยินชื่อครับ
ย่ำสวัสดนะ
ยำยำยำสวรรค์
สวัสด
สวรรค์ก็คือ อาปลายำสวรรค์
อะไร
ยำสวัสดิ์
สวัสดย่ำสวัสดก็เก่งนะจับปลาเป็นๆออกมาเป็นปลากระป๋องก็เก่งนะผมคิดว่าลิ้นสัมผัสของปลานะครับแย่มากเหมือนปลากระป๋องที่หมดอายุอ่ะโอ้โหแรง
เออ คำพูดก็คือแบบ description แบบลึกมากนะ ก็คือไม่ใช่ว่าแบบ
ใช่
เฮ้ย ไม่อร่อยปลาเละแค่นี้จบ
อ่า
มันมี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 อันนี้ด้วยมี
นั่นแหละคือคือถึงบอกว่าเชฟอะเก่งตรงที่เชฟด่ายังไงให้รู้สึกเจ็บปวดด้วยบางทีก็ไม่ได้เป็นคำหยาบ
ก็ไม่รู้อ่ะคือคือจริงๆเราแค่ด่าใช่ไหมเขาแค่ด่าใช่ไหมเรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนเขาจะไม่เก็ตอย่างเช่นว่าเหมือนปลากระป๋องใช่ไหมเขาจะเริ่มคิดเอ้า
ปลาสด
ทำปลาปลาสดปลากระโอ้โหเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บ เจ็บเขาจะคิดแล้วอ๋อแสดงว่าผมสุกเกินไป
อืม
สมมติเราแค่บอกว่าสุกเกินไปใช่ไหมเขาแค่บอกว่าโอเคต่อไปไม่ทำไม่ได้ทำสุกเกินไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แค่นั้นเองโซ่อยากให้เขาคิดเวลาเราว่าเขาด่าเขาอ่ะอยากให้เขาคิดอีกนิดนึงเออจำจำ
จำ แล้วก็จำ
แต่นี่หนักกว่าเลยนะอยู่คือหมดอายุด้วยนะ
เออ เออใช่ปลากระป๋องไม่ปลาปลาปลากระป๋องพอแล้วแต่หมดอายุด้วย
นอกจากปลาสุกไปแล้วรสชาติแม่ง
<laughs> ก็คือเปิดมา
double
เน่า
รู้สึกว่าความ
แต่หลังจากนั้นเรารู้จริงๆเรารู้สึกว่าเราต้องการคนอย่างนี้นะ
อืม
ในชีวิตเรา ที่เป็นที่มาสอนเราหรือว่ามาฝึกให้เราเก่งขึ้น
เตือนเตือนสติเตือนสติคอยแบบพุชขึ้นมาเรื่อย
อืม ใช่เพราะว่าถ้าเป็นคนหนึ่งที่มันเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาการสอนของเขาคืออ๋อไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรลูกเออทำผิดไม่เป็นไรทำใหม่อย่างนี้ เราก็จะไม่ไม่พุช
อันดับแรกสำคัญที่สุดนะครับ อาหารต้องอร่อยก่อนทำยังไงก็ได้ให้อาหารน่ะที่เราอยากนำเสนออร่อยก่อน
อืม
ค่อยไปคิดอย่างอื่น
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่คิดกับการปัจจุบันนี้แต่ละคนคิดเรื่องการตลาด social marketing เรื่องหน้าตาอาหาร
อืม ใช่ อืมอืมอืม
มาก่อนนะ
ใช่ใช่
คืออย่างนี้คือหน้าตาดีอ่ะ
อืม
ทำให้คุณมากินเยอะๆผ่านโซเชียลมีเดียมันไม่ผิดหรอก
อืม
ๆใช่
เขามาแล้วเขาถ่ายรูปเขาไปเขาไม่มาแล้วเพราะมันไม่อร่อยแต่สมมติอยู่ทำอร่อยก่อน
อืม
ค่อยมาคิดทำยังไงให้มันสวยขึ้นไม่ใช่กลับกันไม่ต้องทำหน้าตาก่อนค่อยมาปรับอร่อยบางครั้งมาปรับไม่ได้คิวหลอกลวงได้มั่วได้ไม่มีปัญหาหรอกผมคิดว่ามีโอกาสอยู่ฟลุกได้ด้วยเหมือนกันแต่อยู่ได้นานแค่ไหนล่ะครับ
อืม อืม อืม
ผมผมเกลียดมากเลยบางคนบางคนผมเห็นบางบางคนนะครับ fine dining เนาะพวกเอาคาเวียร์กระป๋องหนึ่งมาใส่
เออใส่ทุกอย่างใส่คาเวียร์จบ
เสิร์ฟเลย คาเวียร์ทรัฟเฟิลอะไรเงี้ยผมดูว่าอยู่ปลูกเองหรือเปล่าวะ
อืม อืม
เลี้ยงเองหรือเปล่า
เลี้ยงเองหรือเปล่าไม่ใช่
อืม อืม
ซื้อมาเปิดกระป๋อง
เออ
ใส่ได้แต่ว่าอยู่ต้องมี อย่างอื่นที่ใช้ฝีมือเนาะ
เออใช่
ไม่คาเวียร์แต่ทรัฟเฟิลแค่
ใช่ใช่
ตกแต่งก็เหมือนสำหรับเชฟเมอร์นะครับคาเวียร์กับทรัฟเฟิลก็เหมือนดอกไม้เป็น garnish
ใช่
มันไม่ใช่ main หลัก
เมน
อ่า
ไม่ใช่ main หลักอะไรเงี้ย so ผมคิดว่าต้องมีฝีมืออย่างอื่นเดี๋ยวสองอันนี้มาใส่เข้าไปทำให้เพิ่ม
อืม อืม
value กันได้ไม่ใช่มาแทน
อืม
main component ของอาหารนะครับ
อืม
ถ้าวันเนี้ย ตรงหน้าเนี้ยมีคนยกจานมาสวยมากมันแบบอุ้ยอลังการเลยแต่รสชาติกินไม่ได้เชฟอยากบอกอะไร
กินไม่ได้หรอครับ ดังนั้นผมก็แค่ถ่ายรูปไปก็คืนเขาไม่กินไม่เคยตังบอกเขาว่าอันนี้ไม่ไม่ได้กินเนี่ย
<laughs> แต่ถ่ายรูปไปแล้ว ตอนนี้ตอนนี้เชฟมีประสบการณ์การทำอาหารกี่ปีแล้วครับมีสามสิบไหมครับ
จริงๆทำอาหารจริงๆจังๆนะครับเข้าไปด้วยห้องครัวตั้งแต่อายุสิบหก
โอเค
ตัวนี้ผมก็ห้าสิบ
คล้ายๆใช่ใช่
ห้าสิบสี่แล้ว นี่อายุเท่าไหร่
สามสิบสี่
อ๋อเด็กๆ
ไอไอก็เข้าครัวแบบอายุสิบห้าเพราะไอโดนไล่ออกจากโรงเรียน
เหมือนเหมือนเหมือนผม
อ๋อ <laughs> เซม
จริงเหรอ
ไอ้ ไอ้จบมาไอ้จบมสามเองผมอย่าได้อย่าได้เงินมากกว่า
อ๋อ
คืออย่าอย่าอย่าหาเงินเร็วๆนี้คือไม่อยากอยู่ในโรงเรียนผมคิดว่าโรงเรียนมันเรียนหนังสือมันเสียเวลาไม่รู้นะสมัยก่อนนะ
เออ
แล้วทำไมเลือกเป็นอาชีพเชฟอะทำไมไม่เอาอาชีพอื่น
สมัยก่อนเวลาเรา ฐานะไม่ค่อยดี ที่บ้านเราชอบบอกว่าอยู่เป็นคุกแล้วกัน
อืม
อย่างน้อยไม่อดตาย
อ๋อเหมือนที่แม่บอกก็คือยังไงก็มีงานทำเพราะว่าคนต้องกิน
ถามว่าเป็นความฝันของผมไหมตั้งแต่เด็กอยากเป็นเชฟไหมครับ
อืม
ผมไม่ชอบผมไม่ใช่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 สิ่งที่ผมอยากเป็น
อืมอืม
เพราะสถานการณ์บังคับเราจำเป็นต้องเป็น
อ่า
แต่แต่เชฟทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆในปัจจุบันเลยคือแบบ
คือผมคิดว่า ผมมีวันนี้คือผมคิดว่าน่าจะไปประเทศไทยให้โอกาสผมมากกว่า
อืม
คือคือสมมติเราไม่ได้อยู่ประเทศไทยโดยประเทศอื่นอาจจะไม่เกิดก็ได้
อืม
so ทุกสิ่งทุกอย่างมีต้องมีที่มาที่ไป so เราต้องวางตัวดีเนาะในด้านหนึ่งประเทศไทยเป็นแผ่นดินเขาเรียกว่าโอกาส
อืม อืม
มากมายผมชอบพูดว่าประเทศไทยแผ่นดินทองคำแล้วแต่ว่าเราหยิบยังไงเนาะคือจริงๆมีโอกาสเยอะมากๆนะครับคือเราต้องวางตัวให้ดีและพยายามเข้ากันกับสังคมให้มากที่สุดให้มั่งรับมั่งให้มั่งรับมั่งอะไรเงี้ยจะอยู่ได้นานๆไม่ใช่ว่ารับอย่างเดียวไม่ให้เลยอย่างนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน
อืม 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 ใช่ เชฟมีผลงานอะไรที่แบบเอ่อเร็วๆนี้ก็จะออกไหมเป็นแบบรายการใหม่หรือว่ามีอะไรที่จะฝาก
ก็เท่าที่เห็นเนาะ Restaurant War เนาะแต่ส่วนตัวผมน่าจะทำงานเหมือนเดิมผมจะพัฒนาเด็กไทยเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแหละ
อืม
ดังนั้นอาจจะอาจจะเปิดร้านอาหารใหม่ เร็วๆนี้
ครับโอเควันนี้เราต้องขอบคุณเชฟวิลเมอร์มากๆนะครับที่มารายการผมแล้วก็แบบแชร์ประสบการณ์แล้วก็แบบความรู้ให้เรานะครับ
ครับผมครับ ครับ ครับ ครับผม
โอเคแล้วก็อย่าลืมนะครับ Chef Food Tour ไม่ได้แค่พาไปกินอาหารอร่อยๆนะครับแต่เราจะช่วยแชร์วัฒนธรรมแล้วก็ story ของเมืองไทยแล้วคนไทยด้วยนะครับอย่าลืม
ครับ
like แชร์แล้วก็ subscribe แล้วเจอกันคราวหน้า on the Chef's Food Tour นะครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ